ปี สองพันยี่สิบหก คือปีที่หลายคนรอคอยโดยเฉพาะแฟนๆของแบรนด์ Hummer เพราะนี่คือการกลับมาของตำนานรถออฟโรดที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกในชื่อใหม่ สองพันยี่สิบหก Hummer H หนึ่ง รุ่นล่าสุดที่ถูกออกแบบให้มีความทันสมัย ผสมผสานระหว่างพละกำลังดิบกับเทคโนโลยีล้ำยุค มันไม่ใช่แค่การรีสตาร์ทรุ่นคลาสสิก แต่คือการยกระดับไปอีกขั้นของความเป็น รถถังบนถนน ที่ขับได้จริงในชีวิตประจำวันเมื่อมองจากภายนอก Hummer H หนึ่ง สองพันยี่สิบหก ยังคงเอกลักษณ์ของความบึกบึนและทรงพลังไว้ครบถ้วน ตัวถังมีขนาดใหญ่และแผ่กว้างกว่าเดิมเล็กน้อย เพื่อเพิ่มพื้นที่ห้องโดยสารและรองรับระบบกันสะเทือนรุ่นใหม่ เส้นสายของตัวรถยังคงดูแข็งแรงเหมือนเกราะเหล็ก แต่ถูกขัดเกลาให้มีความโฉบเฉี่ยวมากขึ้น ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าแบบ signature เจ็ดช่องที่เป็นเอกลักษณ์ของ Hummer แต่ครั้งนี้เป็นดีไซน์แบบไฟเลดเต็มระบบที่ส่องสว่างเป็นแถวยาวตั้งแต่ซ้ายถึงขวา และสามารถแสดงผลเป็นแอนิเมชันเวลาสตาร์ทรถหรือชาร์จไฟได้ ไฟหน้าเลดขนาดใหญ่ถูกออกแบบใหม่ให้ดูดุดัน มีระบบปรับองศาอัตโนมัติตามทิศทางของพวงมาลัย ส่วนกันชนหน้าทำจากเหล็กกล้าพิเศษ พร้อมห่วงลากและจุดยึดสำหรับอุปกรณ์ออฟโรดต่างๆ เช่น winch และแร็กไฟเสริมกระจกหน้ารถแบบกันกระสุนเลือกได้เป็นออปชั่นเพิ่มเติม ด้านข้างของตัวรถใช้เส้นสายเหลี่ยมคมเหมือนต้นฉบับ แต่เพิ่มความเรียบหรูด้วยขอบประตูที่แนบสนิทและมือจับแบบฝังเรียบเข้ากับตัวถังล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วหุ้มด้วยยางออฟโรด บี เอฟ Goodrich ขนาดใหญ่ที่สามารถลุยได้ทุกสภาพพื้นผิว ตั้งแต่โคลนละอองหิมะไปจนถึงพื้นทรายละเอียดระบบกันสะเทือนเป็นแบบ Air Suspension ที่สามารถปรับระดับความสูงได้สูงสุดถึง สิบห้า นิ้วเพื่อให้ผ่านอุปสรรคได้อย่างมั่นใจ เมื่อขับบนถนนเรียบระบบจะลดระดับลงอัตโนมัติเพื่อลดแรงต้านลมและเพิ่มความนิ่งในการขับขี่โครงสร้างหลักของรถผลิตจากอลูมิเนียมผสมไทเทเนียมเพื่อให้แข็งแรงแต่มีน้ำหนักเบากว่ารุ่นก่อน ด้านท้ายของรถมีดีไซน์ที่ดูเรียบง่ายแต่แฝงด้วยความดุดัน ไฟท้ายเลดแนวตั้งขนาดใหญ่พร้อมแถบไฟเบรกตรงกลาง ฝากระโปรงท้ายเปิดได้แบบคู่มีบันไดพับเก็บอัตโนมัติสำหรับปีนขึ้นลงหลังรถ และที่ขาดไม่ได้คือยางอะไหล่ขนาดเต็มที่ติดตั้งไว้ด้านหลังอย่างเท่สมบูรณ์แบบในส่วนของสมรรถนะ Hummer H หนึ่ง สองพันยี่สิบหก ได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของคำว่า แรง เพราะมันมาพร้อมระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าเต็มรูปแบบ ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าทั้งหมด สาม ตัวให้กำลังรวมกว่า หนึ่งพัน แรงม้าและแรงบิดสูงสุดถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน นิวตันเมตร ซึ่งมากพอที่จะลากเครื่องบินขนาดเล็กได้อย่างสบาย การเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้เวลาเพียง สามจุดสี่ วินาทีเท่านั้นถือว่าเร็วอย่างไม่น่าเชื่อสำหรับรถที่มีน้ำหนักกว่า สี่ ตันแบตเตอรี่ลิเธียมขนาด สองร้อย กิโลวัตต์ชั่วโมงถูกติดตั้งไว้ใต้พื้นรถพร้อมระบบระบายความร้อนด้วยของเหลวเพื่อรักษาประสิทธิภาพการทำงาน สามารถวิ่งได้ระยะทางกว่า หกร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้ง และรองรับการชาร์จเร็วแบบ ดี ซี Fast Charging ที่สามารถชาร์จจาก ศูนย์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลาเพียง สี่สิบ นาที ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบอัจฉริยะสามารถปรับการกระจายแรงบิดไปยังล้อแต่ละล้อได้อย่างอิสระ ทำให้สามารถปีนหินหรือขึ้นทางชันได้อย่างมั่นใจ ระบบ Crab Walk ซึ่งเป็นจุดเด่นของ Hummer ยังคงอยู่ในรุ่นนี้โดยล้อหน้ากับล้อหลังสามารถหมุนไปในทิศทางเดียวกันเพื่อให้รถเคลื่อนไหวเฉียงได้ เหมาะมากสำหรับการขับในพื้นที่แคบหรือเมื่อต้องหลบสิ่งกีดขวาง นอกจากนี้ยังมีโหมด X-Track Mode ที่สามารถยกตัวรถสูงขึ้นชั่วคราวได้ถึง หก นิ้วเพื่อหลบหลีกสิ่งกีดขวาง หรือเมื่อขับผ่านลำธารระบบกันสะเทือนสามารถยกขึ้นให้น้ำไม่ท่วมถึงห้องโดยสารได้ และแน่นอนว่าระบบบล็อก differential ทั้งหน้าและหลังยังคงมีให้ เพื่อให้การขับในพื้นที่หฤโหดเป็นไปอย่างสมบูรณ์แบบ ระบบเบรกเป็นแบบเบรกไฟฟ้าใหม่ล่าสุดที่มีระบบ Regenerative Braking ช่วยชาร์จพลังงานกลับเข้าสู่แบตเตอรี่ทุกครั้งที่เบรก ระบบพวงมาลัยไฟฟ้าแบบสี่ล้อช่วยให้เลี้ยววงแคบได้ดีกว่ารุ่นเก่าอย่างชัดเจนเสียงของรถแทบไม่มีเลยเพราะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมด แต่เชฟโรเลตได้ใส่ระบบเสียงจำลองเครื่องยนต์เพื่อให้ความรู้สึกดุดันในเวลาขับ สามารถเลือกโหมดเสียงได้หลายแบบ เช่นเสียงเครื่องยนต์ดีเซล เสียงเทอร์โบ หรือเสียงเงียบสนิทสำหรับโหมด Eco เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร คุณจะรู้สึกเหมือนเข้าสู่ยานอวกาศมากกว่ารถทั่วไป การออกแบบภายในของ Hummer H หนึ่ง สองพันยี่สิบหก เต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยแต่ยังคงความดิบเท่ในแบบทหารจอแสดงผลกลางขนาด สิบเจ็ด นิ้วแบบ โอ แอล อี ดี ความละเอียดสูงอยู่ตรงกลางแดชบอร์ด ใช้ระบบ Infotainment Hummer ยู เอ็กซ์ ที่พัฒนาใหม่ทั้งหมดรองรับ Apple CarPlay Android Auto และการสั่งงานด้วยเสียงเต็มรูปแบบหน้าจอมาตรวัดผู้ขับขี่เป็นแบบดิจิทัล สิบสองจุดสาม นิ้วแสดงผลข้อมูลทุกอย่างตั้งแต่พลังงานแบตเตอรี่ ระยะทางที่เหลือระบบขับเคลื่อนรวมถึงมุมของตัวรถเมื่อขับออฟโรด แผงคอนโซลกลางถูกออกแบบให้ใหญ่และมั่นคง มีปุ่มควบคุมโลหะขัดเงาที่ให้สัมผัสแบบอุตสาหกรรมเบาะนั่งทุกตำแหน่งหุ้มด้วยหนังแท้ระดับพรีเมียม มีระบบระบายอากาศและระบบอุ่นในตัว ปรับไฟฟ้าได้ สิบสอง ทิศทางพร้อมหน่วยความจำตำแหน่งพื้นห้องโดยสารใช้วัสดุแบบกันน้ำแอร์และกันโคลน ทำให้สามารถล้างทำความสะอาดได้ง่ายหลังจากการลุยโคลนหรือฝุ่นทรายแสงไฟภายในเป็นแบบ Ambient Lighting สามารถปรับโทนสีได้มากกว่า หนึ่งร้อย เฉดสีระบบเสียงใช้ลำโพง Bose Surround สิบแปด จุดพร้อมซับวูฟเฟอร์คู่ที่ซ่อนอยู่ในโครงสร้างตัวรถ ให้พลังเสียงกระหึ่มและสมจริงทุกย่านความถี่ในส่วนของหลังคา Hummer H หนึ่ง สองพันยี่สิบหก มาพร้อมหลังคาแบบ modular ที่สามารถถอดออกได้ทุกส่วน แปลงจากรถ เอส ยู วี ปิดทึบให้กลายเป็นรถเปิดโล่งในเวลาไม่กี่นาที หลังคาแต่ละแผ่นมีการเคลือบกันรังสี ยู วี และสามารถเก็บไว้ใต้ฝากระโปรงท้ายได้อย่างเป็นระเบียบภายในยังมีฟังก์ชันการจัดเก็บของอัจฉริยะมากมาย เช่นช่องเก็บของใต้เบาะพื้นที่ซ่อนของใต้คอนโซลกลางและกล่องเก็บของแบบบล็อกนิรภัยเพื่อเก็บอุปกรณ์สำคัญอย่างโทรศัพท์หรือกระเป๋าเงิน นอกจากนี้ยังมีช่องชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟนถึง สอง ตำแหน่ง และพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี-C จำนวน แปด จุดทั่วห้องโดยสารระบบปรับอากาศเป็นแบบแยกอุณหภูมิ สี่ โซนมีช่องระบายลมเฉพาะสำหรับเบาะหลังและหลังสุด ฟิลเตอร์กรองอากาศ เอช อี พี เอ ป้องกันฝุ่นและเชื้อแบคทีเรียได้มากกว่า เก้าสิบเก้าเปอ เปอร์เซ็นต์ ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Hummer H หนึ่ง สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบช่วยขับอัตโนมัติ Super Cruise ที่สามารถควบคุมรถได้เองบนทางหลวงบางเส้นทาง ระบบตรวจจับคนเดินถนนกล้องอินฟราเรดสำหรับการขับกลางคืน ระบบเตือนมุมอับสายตาและระบบช่วยเบรกอัตโนมัติเมื่อมีสิ่งกีดขวางที่น่าทึ่งคือระบบกล้องรอบคัน Ultra Vision สิบแปด จุดที่สามารถมองเห็นได้แม้ใต้ท้องรถ เหมาะสำหรับการขับออฟโรดในพื้นที่ที่มองไม่เห็นพื้นผิวถนนจริง ช่วยลดโอกาสการชนกับหินหรือร่องน้ำลึกห้องโดยสารด้านหลังสามารถพับเบาะเพื่อขยายพื้นที่เก็บสัมภาระได้มากถึง สองพันห้าร้อย ลิตร ซึ่งเพียงพอสำหรับใส่อุปกรณ์แคมป์ เต็นท์หรือจักรยานเสือภูเขาหลายคันด้านราคานั้น Hummer H หนึ่ง สองพันยี่สิบหก เปิดตัวในสหรัฐอเมริกาด้วยราคาประมาณ สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ เก้าจุดสอง ล้านบาทไทยสำหรับรุ่นพื้นฐานส่วนรุ่นท็อปสุดที่มาพร้อมระบบขับเคลื่อน สาม มอเตอร์เต็มพลัง หนึ่งพัน แรงม้าและฟังก์ชันครบทุกอย่างมีราคาสูงถึง สามแสนสองหมื่น ดอลลาร์หรือราว สิบเอ็ดจุดแปด ล้านบาทไทยหากนำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทย ราคาหลังภาษีนำเข้าจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ล้านบาทขึ้นไปถึงแม้ราคาจะสูงแต่สิ่งที่ได้กลับมาคือสุดยอดเทคโนโลยี วิศวกรรมระดับท็อปความปลอดภัยขั้นสูงสุดและดีไซน์ที่ไม่เหมือนใคร มันไม่ใช่แค่รถแต่มันคือสัญลักษณ์ของพลังความหรูหราและอิสรภาพในการเดินทางผู้ที่ได้ทดลองขับต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า Hummer H หนึ่ง รุ่นใหม่ให้ความรู้สึกเหมือนขับรถถังที่ล้ำสมัย ขับง่ายแม้ตัวจะใหญ่ระบบกันสะเทือนและเบรกตอบสนองดีมาก เสียงรบกวนแทบไม่มีเลยการนั่งอยู่ในห้องโดยสารรู้สึกปลอดภัยและมั่นคงอย่างยิ่งท้ายที่สุด Hummer H หนึ่ง สองพันยี่สิบหก คือการคืนชีพของตำนานในรูปแบบที่ทันสมัยที่สุด มันผสมผสานพลังความแข็งแกร่งและเทคโนโลยีเข้าด้วยกันอย่างลงตัว ใครที่เคยฝันอยากขับ Hummer สักคันรุ่นนี้คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบที่สุด มันไม่ใช่แค่รถสำหรับขับแต่คือรถที่สร้างประสบการณ์ชีวิตในทุกเส้นทาง